สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ ต่อจากคลิปที่ทำการวิเคราะห์และตรวจเช็คอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ SOROTEC ตัวขาวตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น VM2 5.5 กิโลวัตต์นะครับ ก็ตรวจเช็คดูแล้วนะครับ มี IGBT ภาคอินเวอร์เตอร์นะครับ เสียอยู่ 4 ตัว เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว รวมไปถึง R gate drive นะครับ R ขา gate นะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ค้างใส่ MOSFET นะครับ ในภาค DC to DC นะครับ แปลงไฟจาก 48 โวลต์ เป็น 400 โวลต์นะครับ มาถึงจุด high volt จุดนี้นะครับ แล้วส่งต่อไปยังภาค เรียงกระแสนะครับ แล้วก็ส่งไปยังภาคอินเวอร์เตอร์ จ่ายให้โหลดนะครับ ก็มี MOSFET เบอร์นี้เลยนะครับ เบอร์มาตรฐาน K100E08N1 นะครับ ก็เสียไปทั้งหมดนะครับ มีช็อตอยู่ 12 ตัวนะครับ แล้วก็อีก 4 ตัวที่เหลือขาดนะครับ ขาด ตัวที่ ขาดนะครับ วัดดูข้างหนึ่งมันจะดีนะครับ แต่ขา gate มันจะไม่ทำงานนะครับ เวลาเราทิกมันจะไม่ทำงาน ส่วนตัวที่ช็อตนะครับ ก็จะพับขาไว้แบบนี้ เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนทั้งหมดเลย นี่นะครับ ยังไม่ได้เชื่อมเลย เดี๋ยวเชื่อมเสร็จก็ จะ ใช้ ทินเนอร์นะครับ ล้างปริ้นให้สะอาดครับ ก็ได้ประกอบลงกล่องนะครับ ประกอบลงกล่องแล้วก็ใส่ฟิวส์เข้าไปนะครับ เดี๋ยวฟิวส์ DC รอก่อนนะครับ กำลังสั่งอะไร ก็ต่อสาย เกือบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมีบอร์ด Wi-Fi บอร์ดคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็จะเสียบสายแล้วก็จะทดสอบดูนะครับว่าเป็นยังไง เมื่อกี้ก็ทดสอบเบื้องต้นแล้วนะครับ หน้าจอขึ้นเครื่องทำงานมีไฟ 220 ออกนะครับ แต่มีเสียงเตือนติดๆนะครับ จะเป็นเพราะว่าแรงดันต่ำไปกระแสไม่พอหรือว่ายังไงไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวมาเทสดูอีกทีนึง ก็ได้ยึดบอร์ด parallel แล้วครับ บอร์ดขนานแล้วก็บอร์ด Wi-Fi เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการทดสอบ เดี๋ยวจ่ายไฟเข้าไปนะครับที่ 50 โวลต์ 18 แอมป์เลยแล้วกันนะครับ จ่ายเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ณจุดแบตเตอรี่ ต้องมีแล้วนะครับที่ 50 โวลต์ แล้วก็ เอาพุตนะครับ ต่อผ่านโหลดหลอดไฟนะครับ เป็นหลอดไฟ ขนาด 100 วัตต์ แล้วก็ 225 วัตต์ รวมไปถึง เตาปิ้งขนมปังตัวนี้นะครับ ตัวละ 800 รวมกันก็พันกว่า เปิดเครื่องดูนะครับ หน้าจอขึ้น รอแป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องกำลังตรวจสอบ ว่าเราต่ออะไรไว้ครบหรือยังนะครับ มาแล้วนะครับ มีไฟออกที่ 229 ขึ้นหมายเลข1นะครับ ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูในคู่มือ โค้ดหมายเลข1แรงดันไม่พอหรือว่ายังไงนะครับ เพราะว่าเครื่องของผมนะครับจ่ายได้เท่านี้ครับ แต่ที่ตั้งไว้นะครับเป็นค่าของแบตลิเธียมนะครับ ที่ 57 โวลต์ ก็เดี๋ยวจะลอง ใช้สวิตชิ่งตัว 50 แอมป์นะครับจ่ายเข้าไป เครื่องทำงานนะครับ มีไฟจ่ายออก โหลดทำงานนะครับ นี่ เดี๋ยวลองจ่ายเพิ่มเข้าไปนะครับ ตอนนี้ใช้สวิตชิ่งตัวใหญ่นะครับจ่ายเข้ามา เสียงเตือนไม่มีแล้วนะครับ นี่นะครับ แบตที่ 53 โวลต์ จ่ายโหลดที่ 292 วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมขอเพิ่มฟิวส์ด้านในนี้อีกตัวนึงครับ กลัวมันจะเส้นเล็กไป เดี๋ยวขอเพิ่มอีกเส้นหนึ่ง ตอนนี้ test โหลดที่ 1,200 วัตต์นะครับ 1.2 กิโลวัตต์ แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ 52.2 นะครับ ใช้ไป 22% ดึงกระแสด้านแบตเตอรี่ 23 แอมป์นะครับ พัดลมทำงานแล้ว เตาปิ้งขนมปังนะครับ 800 วัตต์ น่าจะใช้งานได้ปกติแล้วนะครับสำหรับเครื่องนี้ SOROTEC ขนาด 5.5 กิโลวัตต์นะครับ ตัวสีขาว รุ่นใหม่นะครับ สามารถติดตามดูคลิปทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับ ชื่อเพจว่าช่างเอ๋ลำพูนนะครับ รวมไปถึง ด้าน YouTube นะครับ YouTube ก็ช่องช่างเอ๋ลำพูนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตามมาดูคลิป ในงานซ่อมต่างๆได้นะครับ ที่ หลายๆช่องทางเลยนะครับ หรือว่าค้นหาใน Google นะครับ พิมพ์คำว่าช่างเอ๋ลำพูน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ